เกาหลีช็อกตกใจมากขนาดไหนหลังจากรู้ว่าครึ่งปีในปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศไทยได้รางวัลระดับโลกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมากถึง ยี่สิบเอ็ด รางวัล ติดต่อกันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยและดีกว่าเกาหลีอย่างไร โดยเฉพาะประเด็นที่ลิซ่าดึงซอฟต์พาวเวอร์สถานที่ท่องเที่ยวของไทย และคนไทยออกมาให้คนทั่วโลกได้รู้ จนทำให้เกาหลีดิ้นเอาไว้ล่าสุดอย่างไร โดยเฉพาะลิซ่าคืออันดับที่หนึ่งเยอะมากๆ พวกเขาจะคิดอย่างไรบ้าง และเพลงนี้นะครับ Rockstar ของลิซ่าดังไกลถึงอินเดีย มีคนโพสต์เอาไว้กลายเป็นเรื่องจริง นักร้องที่มีชื่อเสียงของอินเดียออกมาเปิดเผยความรู้สึกประทับใจในเพลงของลิซ่า Rockstar จนกลายเป็นข่าวดังทั่วอินเดีย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOUKI Studio ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ และเริ่มต้นจากซอฟต์พาวเวอร์ของไทยคือเพลงลิซ่าเพลงของลิซ่า Rockstar นั่นเอง ทุบสถิติอะไรโลกบ้าง จนทำให้แฟนๆเกาหลีไม่พอใจไปอย่างมาก โดยลิซ่าปล่อยเพลง Rockstar สร้างความสั่นสะเทือนให้กับคนทั่วโลก และวงการเพลงของโลกอย่างไร โดยดูจากสถิติตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว จนถึงระยะเวลาต่อไปจะเป็นอย่างไร โดยศิลปินระดับโลกซึ่งเป็นคำนิยามที่ไม่เกินจริงสำหรับลิซ่าและลิซ่ามโนบาล ใช้คำว่าศิลปินระดับโลกได้แล้ว เพราะทุกครั้งที่ปล่อยผลงานออกมาสถิติของลิซ่าทำได้ดีเกินความคาดหมาย และขึ้นไปเทียบชั้นกับศิลปินระดับตัวท็อปของโลกได้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเรื่องของงานเพลงคอนเสิร์ตหรือวงการแฟชั่น และอะไรก็แล้วแต่กำลังที่เป็นที่นิยมของคนต่างชาติ พอลิซ่าหยิบจับอะไรก็จะเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้แต่ลาบูบูก็เช่นเดียวกันนะครับ และตอนนี้ลิซ่าเองก็ต้องทำผลงานของเพลง รวมไปถึงกำลังมีผลงานในซีรีส์ระดับโลกตามมาเร็วนี้กับทางช่อง เอช บี โอ ดังนั้นเนี่ยทางสื่อจึงมีการเปิดเผยผลงานเพลงใหม่ของลิซ่าเอาไว้เพิ่มเติมหลังจากปล่อยมาแล้ววันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน กำลังถือได้ว่า เอ็ม วี ของศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวบน YouTube สูงที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ซึ่งมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยยอดผู้เข้าชมมากกว่า สามสิบสองจุดสี่ ล้านครั้งเลยทีเดียว และแซงหน้าเพลง Fortnight ของตัวแม่ระดับโลกอย่าง Taylor Swift featuring กับ Post Malone ซึ่งเป็นแชมป์เก่าที่ทำสถิติเอาไว้คือ สิบเก้าจุดห้า ล้านวิว ซึ่งมาดูจากผู้ติดตามของ Taylor Swift มีผู้ติดตามมากกว่าเกือบจะ หกสิบ ล้าน แต่ทางลิซ่าเนี่ยมีผู้ติดตามเพียงแค่ สอง ล้านเท่านั้น ดังนั้นคนไทยทุกคนถ้าไปติดตามเพลงแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้ยอดวิวเนี่ยมันมีการเปิดมากยิ่งขึ้น และเวลาเพลงต่อไปของลิซ่าเนี่ยมันจะได้ดังไกลมากกว่าเดิมนั่นเอง และแน่นอนเลยว่าเพลง Rockstar ของลิซ่ายังคว้าตำแหน่ง เอ็ม วี ของศิลปินในกลุ่มของ YouTube ที่ถูกพูดถึงอย่างมาก โดยเพลง Rockstar ของลิซ่าเนี่ยดันเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ K-pop เพราะว่าลิซ่าเองยังอยู่ในวงของ Blackpink ดังนั้นหลากหลายสื่อใช้คำว่า Lisa Blackpink หรือว่า Lisa K-pop ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ อยากให้เข้าใจกันก่อน แต่บริษัทของ Lisa เนี่ยก็คือบริษัทของ L แล้วก็ราวแต่เรียกว่าราวก็พอ หรือว่าราว Official ใน YouTube และร่วมมือกับบริษัทของ Sony Music ยู เอส เอ ก็คือ อาร์ ซี เอ Record บริษัทลูกนั่นเอง โดย เอ็ม วี ของศิลปินที่ทำได้สูงสุดเมื่อเทียบกับ K-pop Rockstar Lisa ทำได้อันดับที่ หนึ่ง คือ สามสิบสองจุดสี่ ล้านวิว อันดับที่สองเนี่ยคือ Baby Monster ยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านวิว อันดับที่ สาม คือ ที เอ็กซ์ ที สิบแปดจุดเก้า ล้านวิว และอันดับที่ สี่ ก็คือ Le Sserafim สิบสี่จุดหก ล้านวิว อ่านออกเสียงชื่อผิดขออภัยไม่ใช่ติ่งเกาหลีนะครับ ต่อมาเนี่ยเพลงของลิซ่ายังติดเทรนด์ฮิตอันดับที่ หนึ่ง มากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก เท่านั้นไม่พอเนี่ยเพลงของลิซ่านอกจากจะสร้างสถิติระดับโลกไปแล้วในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับทาง YouTube และเป็น Overall เนื่องจากในหมวดหมู่ของดนตรีใน music เองเนี่ยทางหมวด Overall เนี่ยทำให้เพลงของลิซ่าเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วมากกว่า ยี่สิบ กว่าประเทศที่แอดได้กล่าวมา ก็ขี้เกียจจะพูดประเทศนะเพราะว่ามันเยอะ ดังนั้นเนี่ยส่วนเพลงของ Rockstar ของลิซ่าเองก็ติดอันดับ Top ห้า ของ iTunes ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมาขณะที่เพลง Rockstar ที่ปล่อยออกมาใน ห้า เวอร์ชันสามารถติดอันดับ Top ยี่สิบ บน ยู เอส iTunes พร้อมกันในคราวเดียวกันในฝั่งของอเมริกา นอกจากนี้สถิติใหม่ครั้งล่าสุดลิซ่ายังเป็นเจ้าของสถิติโลกได้รับการรับรองจาก Guinness World Record อีกหลากหลายสถิติ รวมไปถึงสถิติโลกศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดวิวสูงสุด ก่อนหน้านี้ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเพลง Lalisa ทำเอาไว้คือ เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิว แต่อยู่ภายใต้ของค่าย วาย จี Entertainment และค่าย วาย จี เองก็มีผู้ติดตามที่สูงมากกว่าเป็นหลัก สิบ ล้านขึ้นไป ดังนั้นในวันที่ สิบสาม กันยายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จึงถูกบันทึกไว้ในเพลงของ Lalisa และสามารถเอาชนะเพลง Underground ของโรเซ่เพื่อร่วมวง Blackpink เจ้าของสถิติเก่าที่ทำเอาไว้เพียงได้แค่ สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านวิว แต่ถ้าพูดถึงเพลงของลิซ่าเองเนี่ยถือได้ว่าผู้ติดตามน้อยแต่มียอดวิว อย่างรวดเร็วเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันสร้างปรากฏการณ์ระดับโลก ไม่เพียงเท่านี้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสถานที่ท่องเที่ยวของไทยเมนูอาหารไทยรวมไปถึงสิ่งต่างๆมากมายถูกพูดถึงอย่างรวดเร็วผ่านแฟนๆคนทั่วโลกและนับได้ว่าเป็นข่าวดีในเวลาเดียวกันด้วยเมื่อมีการจัดลำดับเอาไว้ชัดเจนโดยเฉพาะในการเก็บสถิติทั้งหมด หก เดือนหรือว่าครึ่งปีแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยคว้ารางวัลมาได้จากรางวัลการจัดอันดับทั่วโลกได้ถึง ยี่สิบเอ็ด รางวัล โดย หนึ่ง กรุงเทพมหานครคว้าอันดับที่ หนึ่ง เมืองที่ดีที่สุดของเอเชียแปซิฟิกโดยทาง Destination สอง เกาะสมุยติดอันดับที่ สี่ เกาะที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกโดยทาง Destination สาม ประเทศไทยคว้าอันดับที่ หนึ่ง ในประเทศที่น่าเยี่ยมชมมากที่สุดของโลกจากทาง ซี อี โอ World สี่ สายการบินไทยอันดับที่ สาม ของโลกจากสายการบินที่ดีที่สุดในฝั่งของเอเชียแปซิฟิกของ Destination ห้า ท่าอากาศยานดอนเมืองติดอันดับที่ สิบ ของสนามบินสำหรับการบินต้นทุนต่ำและดีที่สุดของโลกใน Skytrax หก เกาะภูเก็ตติดอันดับที่ สาม ซึ่ง เป็นเกาะที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกโดยทาง Destination เจ็ด ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิติดอันดับที่สองของสนามบินที่ดีที่สุดในเอเชียแปซิฟิกของ Destination แปด อ่าวมาหยาติดอันดับที่ห้าของชายหาดที่ดีที่สุดของโลกโดย Beach Atlas เก้า ประเทศไทยติดอันดับที่สองจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวญี่ปุ่นโดยช่วงสัปดาห์ทองของ Agoda สิบ เขาหลักคว้าอันดับที่หนึ่งจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวแบบไม่เร่งรีบที่สุดในเอเชียจาก Agoda สิบเอ็ด เมนูผัดกระเพราข้าวซอยแกงพะแนงติดหนึ่งในท็อปสิบสุดยอดอาหารที่ดีที่สุดของโลกโดย World of Statistics สิบสอง เมนูข้าวเหนียวมะม่วงติดอันดับที่สองเมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดของโลกโดย Taste Atlas สิบสาม เมนูแกงพะแนงแกงมัสมั่นติดหนึ่งในท็อปสิบของเมนูสตูที่ดีที่สุดของโลกโดย Taste Atlas สิบสี่ เกาะช้างคว้าอันดับที่หนึ่งจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดของโลกสำหรับการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์โดย enjoy travel dot com สิบห้า กรุงเทพมหานครคว้าอันดับที่หนึ่งเมืองที่ดีที่สุดของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยทาง Travel Leisure Luxury Awards Asia Pacific สองพันยี่สิบสี่ สิบหก เกาะสมุยคว้าเจ็ดรางวัลเกาะท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยทางแหล่งเดิมนะคือ Travel Leisure Luxury Award Asia Pacific สองพันยี่สิบสี่ สิบเจ็ด กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีอาหารอร่อยอันดับที่หกจากทั้งหมด Top ยี่สิบของโลกโดย Time Out สิบแปด ถนนบรรทัดทองเป็นถนนสุดคูลอันดับที่สิบสี่ของโลกจากทั้งหมดสามสิบอันดับทั่วโลกโดย Time Out สิบเก้า ประเทศไทยติดหนึ่งในห้าสิบอันดับของประเทศที่คนรุ่นใหม่มีความสุขมากที่สุดของโลกโดย ยู เอ็น ร่วมกับทาง Oxford และทาง Gallup ยี่สิบ สายการบิน Bangkok Airways ติดอันดับที่ยี่สิบเจ็ดสำหรับสายการบินที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกโดย Skytrax World Airline Awards สองพันยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด สายการบิน The Thai Airways ติดอันดับที่สามสิบสาม สายการบินยอดเยี่ยมที่สุดของโลกบน Skytrax World Airline Awards นั่นเอง สถานที่ท่องเที่ยวของไทยเมนูอาหารไทยรวมถึงสนามบินและสายการบินของไทยติดจากผลสำรวจของการจัดอันดับในระดับโลกทั้งหมดสะท้อนถึงความหลากหลายของรูปแบบในการท่องเที่ยวของไทยและคุณภาพของสินค้าและบริการของการท่องเที่ยวของไทยไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามที่สวยงามเกาะในทะเลใต้ที่มีน้ำใสมีปะการังที่อุดมสมบูรณ์ภูเขาแม่น้ำน้ำตกธรรมชาติอันเขียวขจีจุดชมวิวบรรยากาศเย็นๆสบายๆชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ยังคงวิถีที่เรียบง่ายของผู้คนและภูมิปัญญาอันโดดเด่นเอาไว้รวมไปถึงอาหารที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครในโลกและรวมถึงศักยภาพของสิ่งอำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวเช่นสายการบินสนามบินที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกและที่สำคัญการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับผู้มาเยือนของชาวไทยก็คือนิสัยของคนไทยนั่นแหละสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาอย่างยาวนานสื่อสรุปไว้ถึงกับ ยี่สิบเอ็ด รางวัลกันจุกๆไปเลย ต่อมานะครับ คอมเมนต์ของเกาหลีเนี่ยพอรู้ว่า เอ็ม วี ของลิซ่าเนี่ยใส่ซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปเยอะมากๆในทุกภาคส่วนไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้นแต่ดึงความเป็นไทยออกมาได้สูงมากๆจนคอมเมนต์เกาหลีหลากหลายส่วนมีการพูดว่าถึงแม้ว่าค่าย วาย จี จะทำได้ดีมากกว่าเพลงของลิซ่าแต่เพลงของลิซ่าใส่ลูกเล่นไปได้เยอะมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวของไทยยัดเข้าไปแบบเต็มๆมันทำให้ดูเจ๋งแล้วก็ cool มากกว่าสำหรับในส่วนของภาษาญี่ปุ่นมันอาจจะดูเก่าๆไปหน่อยและน่าผิดหวังเพราะว่าเธอเองไม่ได้แจ้งเกิดในญี่ปุ่นเธอเองเป็นนักร้อง เคป๊อป แต่ไม่นำความเกาหลีเข้าไปใส่ มุมมองบางอย่างก็บอกว่าเพลงและวิดีโอเจ๋งแต่มีเนื้อเพลงที่ซ้ำซากและพูดถึงญี่ปุ่นมากเกินไป หลากหลายมุมมองมีการพูดถึงการแสดงของลิซ่าทำได้ดีแต่เนื้อเพลงน่าจะมีอะไรเป็นลูกเล่นที่เป็น เคป๊อป ไป อีกมุมมองหนึ่งก็บอกว่าส่วนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเป็นการล้อเลียนชาวตะวันตกที่ไม่สามารถแยกคนเอเชียออกจากกันได้ ถึงแม้ว่า production ในฝั่งของเกาหลีจะเป็นรูปแบบหนึ่งในฝั่งของไทยเป็นรูปแบบหนึ่งแต่แสดงให้เห็นว่าในฝั่งของทีมงานของไทยกับฝรั่งสามารถดึง production ของไทยให้ความสำคัญกับประเทศไทยออกมาซึ่งทาง วาย จี ไม่สามารถทำได้แบบนี้เหมือนที่ลิซ่าทำนั่นเอง ดังนั้นความพยายามของการที่ทาง production ของไทยเนี่ยดึงออกมาเป็นอย่างมากและทำให้เพลงเพลงนี้ถูกพูดถึงอย่างมากเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยกับสถานที่ท่องเที่ยวของไทยทำให้มันดูออกมาเจ๋งและดีแต่ตัวเนื้อเพลงแฟนๆเกาหลียังมองว่าอาจจะผิดหวังตรงที่ไม่มีคำว่า K-pop หรือว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีทำให้ทุกคนมองว่าลิซ่ากำลังทิ้งภาพลักษณ์ของ K-pop ออกมาทั้งหมดและเป็นแบบในรูปของ T-pop ซึ่งแอดก็ต้องอธิบายประมาณล้านรอบว่านี่คือเพลงสากลไม่เกี่ยวกับ T-pop และ K-pop นะครับ ดังนั้นการอาจจะได้มีคนพูดเอาไว้นะว่าการมองต่างมุมที่ลิซ่าไม่ได้ทำเพลงในแนวของ K-pop นั่นหมายถึงว่ามันอาจจะมีช่องทางที่ Blackpink จะสามารถทำในแนว K-pop ได้มากกว่าในรูปแบบของ วาย จี ดังนั้นในศิลปินกลุ่มเองเนี่ยต้องยึดแนวเดิมคือ K-pop ไว้ก่อน ส่วนผลงานของสมาชิกเดี่ยวในวง Blackpink ทั้ง สี่ คนลิซ่าทำดูเป็น International มากที่สุดและกระแสนี้มันจะได้ไม่ไปทับซ้อนกับทาง Blackpink และกระแสนี้เองเนี่ยมันจะทำให้ลิซ่าเนี่ยโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆส่งผลดีกับลิซ่ากับคนไทยมากกว่าคนอื่นๆอย่างจีซูโรเซ่รวมถึงเจนนี่นั่นเองและประเด็นนี้ก็ถูกพูดถึงอย่างมากจากทางกระทรวงต่างประเทศเนื่องจากตอนนี้ Blackpink และ บี ที เอส คือมีการพูดถึงนะว่าจากทางเกาหลีอ่ะเขาต้องการยึดสองวงนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของทางเกาหลีดึงคนมาเที่ยวเกาหลีให้ได้มากที่สุดดังนั้นการที่ในฝั่งของนักร้องไทยอย่างลิซ่าไม่ดึงเคป๊อปออกมาใช้มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนั่นเอง อันนี้คือมุมมองของคนไทยหลากหลายส่วนที่ได้มองเอาไว้นะครับจากประเด็นต่อมาเองเนี่ยข้ามมาที่ทางอินเดียกันบ้างเนื่องจากตอนนี้แฟนๆอินเดียจำนวนมากต่าง support ลิซ่าแบบน่าตกตะลึงจากมีคนโพสต์เอาไว้ทาง Facebook ว่ารถที่ทาง สื่อรวมถึงทางศิลปิน แล้วก็ทางรถฮาร์เลย์เนี่ยที่มีการพูดถึงว่านำรถ Royal Enfield มาใช้ใน เอ็ม วี ของลิซ่ามองว่ามันคือการตลาดซึ่งคนอินเดียอยากดูแบรนด์รถของตัวเองใน เอ็ม วี ของลิซ่าเพราะว่าอินเดียมีประชากรมากอันดับที่หนึ่งของโลกทำให้ยอดวิวของ เอ็ม วี นี้พุ่งสูงขึ้นนั้นจริงหรือไม่คำตอบก็คืออาจจะมีส่วนเพราะแอดไปหาข้อมูลมาแล้วว่ามีใครหลายคนมองว่า Royal Enfield เนี่ยเป็นรถที่คู่บ้านคู่เมืองของอินเดียและอินเดียเองก็ภาคภูมิใจในแบรนด์ Royal Enfield ไปอย่างมากนั่นคือความภาคภูมิใจและความสำเร็จของคนอินเดียดังนั้นทำให้คนอินเดียอาจจะพูดถึงในเรื่องนี้และสองเองเรื่องการตลาดของลิซ่าลิซ่าเนี่ยทำให้เกิดแฟนคลับหลากหลายส่วนตั้งแต่นำไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชทำให้เกิดแฟนคลับชาวจีนชื่นชอบไปอย่างมากเหตุผลนี้จึงทำให้ถ่ายทำที่เยาวราชก็อาจเป็นไปได้หรือเนื้อเพลงที่มีคำว่า Japanese หรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็คือการระบุไปที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นตลาดใหญ่มากๆและเป็นตลาดเพลงของเอเชียและถ้าคนญี่ปุ่นชอบแล้วจะชอบแบบนานนะครับและซื้อของจริงด้วยประเด็นต่อมาก็คือครบเกือบทุกประเทศเลยก็คือทำให้คนไทยคนจีนคนอินเดียคนญี่ปุ่นทำให้เพลงของลิซ่า Rockstar เพลงเดียวเนี่ยมันดังไกลไประดับโลกแค่สี่ประเทศนี้ก็สามารถยึดโลกในฝั่งของเอเชียได้มากแล้วแต่ว่าข้อมูลเด็ดอยู่ตรงที่กว่าเนื่องจากแม่ๆในบ้านของอินเดียมีการเปิดเผยว่านักร้องนำในฝั่งของอินเดียมีการชื่นชมเพลงของลิซ่าอย่าง Rockstar และมีการโพสต์เอาไว้ลงโซเชียลมีเดียทำให้แฟนๆอินเดียที่ไม่ได้ติดตามเพลงของลิซ่าเข้าใจในบริบทของเพลงของลิซ่ามากยิ่งขึ้นแล้วก็ตามเพลงของ Rockstar แล้วก็ลิซ่าอีกด้วยโดยจากทางนักร้องที่มีชื่อว่าคุณอามานมาริกและเป็นนักแต่งเพลงประพันธ์เพลงได้โพสต์แคปชั่นและคอมเมนต์เอาไว้จากเพลงของลิซ่าในโปรแกรม X และบอกว่าเพลง Rockstar เนี่ยสร้างปรากฏการณ์ในฝั่งของอินเดียเอาไว้อย่างไรบ้างโดยทางสื่ออินเดียรวมถึงแม่แม่อินเดียก็มีการเปิดเผยว่าจากการที่นักร้องอินเดียคนนี้มีชื่อเสียงในอินเดียและพูดถึงในบริบทว่า Rockstar ของลิซ่าทำให้พวกเราบ้าไปแล้วทุกๆอย่างตั้งแต่เสียงเพลง beat ฉากแล้วก็รวมถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยคือสถานที่ท่องเที่ยวของไทยถูกพูดถึงแบบเหนือชั้นและพอมันประกอบภาพออกมาเป็นตัววิดีโอทำให้มันยอดเยี่ยมไปมากดังนั้นเนี่ยคำว่าลิซ่าเนี่ยออกมา premiere เพลงขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าตัวเพลงของลิซ่าเนี่ยโดดเด่นไปอย่างมากคือ Rockstar ทำเอาแฟนๆอินเดียมีการเม้นแต่ทันทีว่าชาวอินเดียเองต้องการมากกว่านี้อีกคือต้องการ support ลิซ่าและอยากให้แฟนๆอินเดียชื่นชอบเพลงของลิซ่าไปด้วยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อใจแม้แต่ทางแม่ๆอินเดียก็ยัง support และสนับสนุนเพลงของลิซ่า Rockstar ให้โดดเด่นและอยู่เหนือกว่า K-pop อีกด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน KOUKI Studio ด้วยนะครับ